สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน รายการเพื่อสุขภาพอนามัย ก็ได้มาพบกับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งเราได้กล่าว กันมาอยู่เสมอและท่านผู้ชมทั้งหลายก็คงจะได้ฟังกันบ่อยๆว่า คำขวัญหรือเป้าหมายวัตถุประสงค์ของกระทรวงสาธารณสุขเรา ต้องการให้ สุขภาพดีทั่วหน้าปี สองห้าสี่สาม ซึ่งเราวางเป้าหมายไว้ว่าให้ประชาชนมีสุขภาพอนามัยดีทั่วหน้าทุกคนในปี สองห้าสี่สาม แต่เราจะทำได้อย่างไร นั้นเป็นเรื่องที่ต้องปฏิบัติกันอยู่ ถึงแม้ว่าเราพยายามที่จะสร้างโรงพยาบาลให้หมดทุกอำเภอเพื่อทำการรักษา ผู้เจ็บไข้ได้ป่วย ก็คงจะถึงเป้าหมายได้ยาก เพราะว่า คนที่จะมีสุขภาพอนามัยดีทั่วหน้านั้น มันต้องหมายถึงไม่ใช่การรักษาโรคแต่ละโรคที่เป็นอยู่ เราจะต้องรักษาคนทั้งคน หรือว่าจะทำอย่างไร ให้คนหายตั้งแต่ยังไม่ทันเป็นโรค ก็หมายความว่าเราจะต้องทำอย่างไรให้เขาได้มีการ ปฏิบัติตัว มีความเป็นอยู่ เพื่อที่จะได้มีร่างกายดีโดยไม่เป็นโรค ทั้งเรื่องทั้งหลายนี้ก็ได้ เสนอท่านผู้ชม มาก็เป็นระยะเวลาแล้ว ส่วนมากก็จะพูดถึงการบริหารกาย คือทำอย่างไรให้มีการกินการอยู่ การออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงเพื่อต่อสู้กับโรคได้ แต่นั่นแหละครับ เรามีทั้งกาย
และจิต นั้นเราจะบริหาร
กายอย่างเดียว จะให้ร่างกายสมบูรณ์นั้นย่อมเป็นไปไม่ได้ ฉะนั้นเราจะต้องมีวิธีการเกี่ยวกับการบริหารจิตด้วย เพื่อจะได้ควบคู่กันไปกับการบริหารกาย แต่ การบริหารจิตนั้น เราไม่ค่อยได้นำมาเสนอท่านผู้ชมมากนัก ฉะนั้นในโอกาสวันนี้ ก็อยากผมอยากจะ นำท่านผู้ชม เข้ามาพบได้มาพบกับพระเดชพระคุณท่านอาจารย์พุทธทาสแห่งสวนโมกขารามชยา เพื่อจะได้ทราบว่าการบริหารจิตนั้น คืออะไรเป็นเรื่องที่เราจะทำกันได้หรือไม่ ขอเชิญท่านผู้ชมทุกท่านได้พบกับพระเดชพระคุณท่านอาจารย์ครับ
ปัญหาเกิดขึ้นมาว่าการบริหารจิต เป็นสิ่งที่ทำได้หรือไม่ เราแน่ใจว่า จะบริหารกันแต่กายนั่นน่ะ ไม่พอ เพราะคนเราไม่ได้มีแต่กายมันมีจิตด้วย ถ้าบริหารกันแต่กายมันก็เป็นครึ่งคนหรือไม่ถึงครึ่ง ต้องบริหารจิตด้วยจึงจะเป็นคนที่มีสมรรถนะเต็มคนและปฏิบัติหน้าที่ของคนในฐานะเป็นพลเมืองคนหนึ่งได้ดี ในขั้นแรกนี้จะ พิจารณากันแต่ปัญหาที่ว่าการบริหารจิตนั่นเป็นสิ่งที่ทำได้ และควรทำ หรือว่าต้องทำ และทำให้สำเร็จด้วย มันทำได้ ก็โดยเหตุที่ว่าธรรมชาติมันสร้างมาสำหรับให้ทำได้ เราแต่ละคนเนี่ยมันก็คือธรรมชาติ เป็นไปตามกฎของธรรมชาติ มันเป็นสิ่งที่ทำได้โดยที่ธรรมชาติกำหนดให้ว่าจิตเป็นอย่างไร บริหารอย่างไรแล้วมันจะเกิดผลอย่างไร โดยที่ธรรมชาติ ควบคุมอยู่อย่างนี้ ก็ทำให้ถูกต้องตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ ทั้งเนื้อทั้งตัวทั้งกายทั้งใจของเราคือธรรมชาติ เราไม่รู้เรื่องนี้ เราไม่สนใจเรื่องนี้กันเสียเลย เราจึงไม่สนใจในการบริหารจิต เราไม่นึกถึงสุขภาพทางจิต และไม่รู้ว่าเป็นสิ่งที่มีได้ เรามัวแต่บำรุงบำเรอกาย กันอย่างเดียว จนเฟ้อ แล้วจิตมันก็ฟุบ ถ้าทางกายเฟ้อ ทางจิตมันก็ฟุบ นี่คือการบริหารกาย เกินขอบเขต ไม่มีการบริหารจิต จะมาสนใจกันเสียใหม่ ให้รู้เรื่องจิตรู้เรื่องการบริหารจิต คนแต่ละคนก็จะมีสมรรถนะที่จะทำหน้าที่ ของคน ทุกอย่างทุกประการ รัฐบาลก็ต้องการให้คนสามารถในการพัฒนา และป้องกันประเทศชาติ ให้แต่ละคนเป็นอยู่อย่างมี ความพัฒนา แล้วก็สามารถป้องกันประเทศชาติ แต่แล้วก็ส่งเสริมกันแต่ในเรื่องวัตถุมากไม่สนใจในเรื่องทางจิตใจ ผลก็คาราคาซังอยู่อย่างนี้เราไม่มีบุคคลที่มีสมรรถนะทางจิต ที่จะปฏิบัติหน้าที่ของตนได้อย่างครบถ้วน จิตนี่ เป็นสิ่งที่บริหารได้ควรบริหารและต้องบริหารและต้องบริหารให้สำเร็จ ศึกษาว่าจิตนี่ ตกอยู่ใต้อำนาจ ของอะไรในบัดนี้ จึงสูญเสีย ความทรงตัวหรือสุขภาพ หมายความว่าบุคคลผู้เป็นเจ้าของนั้นไม่รู้เรื่องอะไร ก็ไปหลงในเรื่อง หรือสิ่งที่เข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ กลายเป็นสร้างกิเลส ขึ้นมาในจิตใจ จิตใจก็ไปเป็นทาสของกิเลส จิตใจก็ไม่มาสนองความต้องการของการปฏิบัติหน้าที่ของมนุษย์โดยธรรมะตามธรรมะ บริหารจิตก็คือบริหารอย่าให้มันไปเป็นทาสของกิเลส มันจะเกิดโรค ทางจิต แล้วมันก็จะสูญเสียสมรรถภาพทางจิต เมื่อสูญเสีย สมรรถภาพทางจิต แล้วก็ไม่ต้องสงสัย มันต้องสูญเสียสมรรถภาพทางกาย ขอให้ศึกษาเรื่องตาหูจมูกลิ้นกายใจ ให้เข้าใจความลับ ของสิ่งเหล่านี้ว่าทำอย่างไร ตาหูจมูกลิ้นกายใจจะไม่ตกไปเป็นทาสของสิ่งที่เข้ามาแวดล้อม บริหารจิตในที่นี้หมายถึงบริหารให้ตั้งอยู่ใน คลองของธรรมะ คือความถูกต้อง ความถูกต้องทางกายนับตั้งแต่ความถูกต้องทางวัตถุขึ้นมาทีเดียว ความถูกต้องทางกายความถูกต้องทางจิตความถูกต้องทางสติปัญญาความคิดความนึกความเชื่ออะไรต่างๆบริหารให้มันอยู่ในคลองของความถูกต้อง จิตชนิดนี้จะรู้อะไรได้มาก โดยตนเอง ไม่ต้องชี้แนะชักชวนกันไปเสียทุกสิ่งทุกอย่าง และถ้ามีคนชี้แนะชักชวนก็เข้าใจได้ดีเข้าใจได้ทันทีเข้าใจได้ถูกต้อง สามารถประพฤติปฏิบัติได้ ผลตามความมุ่งหมาย ของหลักการใหญ่ซึ่งเราจะต้องรับผิดชอบร่วมกัน จะต้องกระทำร่วมกัน นั่นขอให้ ศึกษาธรรมะ ในส่วนที่ว่าจะควบคุม ตาหูจมูกลิ้นกายใจอย่างไรอย่าให้ตกไปเป็นทาสของกิเลส ให้มาอยู่ในทำนองคลองธรรม ของธรรมะแล้ว จิตนั่นก็เป็นจิตที่พร้อมแล้ว ที่ทำหน้าที่ ของมนุษย์ที่เป็นประโยชน์ที่สุดแก่มนุษย์ทั้งตนเองและผู้อื่น สรุปความสั้นๆว่าการบริหารจิตเป็นสิ่งที่ทำได้ เพราะว่าธรรมชาติมันกำหนดมาให้อย่างนั้น ธรรมชาติมันสร้างจิตใจของมนุษย์มาในลักษณะที่ฝึกได้ควบคุมได้ บริหารได้ ทุกอย่าง ธรรมชาติกำหนดมาให้ให้สัมพันธ์กันได้ การบริหารจึงเป็นไปได้ ขอให้ท่านผู้ฟังทุกคนจงมีความแน่ใจอย่างนี้ว่าจิตเป็นสิ่งที่บริหารได้ อย่าได้เข้าใจไปว่าเป็นสิ่งที่เหลือวิสัยเราทำกับมันไม่ได้ แล้วก็ยอมแพ้แล้วก็ปล่อยไปตามบุญตามกรรมหมายความว่าตามกิเลสนั่น คำพูดที่พูดปล่อยตามบุญตามกรรมนั่นมันคือว่าตามกิเลสซะมากกว่ามันจะเอาบุญไหนมาเป็นเครื่องชักนำหรอ แม้แต่จิตเองของตัวเองก็ยังชักนำไปไม่ถูก ขอให้ทุกคน มีความแน่ใจเสียใหม่ว่าการบริหารจิตเป็นสิ่งที่ทำได้ดังที่ว่ามานี้